ข้านิยมเตี๋ยวต้มยำมะนาวของเขามีเยอะนะมีทั้งน้ำตกทั้งต้มยำน้ำใสเปล่าๆก็มีทั้งแห้งทั้งน้ำนะครับอร่อยครับอยากให้ทุกคนมาลองกินนะครับ เย้ย มันหอมมะนาวอยู่แล้วนะครับรสชาติดีนะ ขนลุก <laughs> ตอนนี้คุณเป็นคนไม่กินเดียวเลย ไม่ตับนี่ยังกินเดี๋ยว <laughs> ขนลุกยังขนลุก ข้านิยมเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวแล้วเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยหมูสดตับลูกชิ้น เนื้อสดเนื้อเปื่อยอะไรมีหมดนะแต่ที่ผมอยากลองอะไรป่ะพวกต้มยำมะนาวต้มยำเขาว่าน่ากินนะมีแบบหมูลอยไอ้ที่หมูเปล่าลอยอันนี้น่ากินมากๆมีเตี้ยงจี้มีไข่อะไรด้วยนะเนี่ยน่าลองมาก
อืม อืม ขุยแผ่นเบอร์เริ่มเลยเส้นจีอ่ะ
แล้วก็มีพวกของทางเล่นพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะน่ากินมากนะร้านนี้
แล้วดูกากให้ดูกากหมูให้โชว์กากหมูหน่อย
นี่ที่อยากกินที่สุด
โว้ว ชิ้นใหญ่มาก
แนะนำผมมีตอนนี้มีอยู่ผลิตภัณฑ์อยู่4ตัวนะใส่แซบเนี่ยเรากินมากๆเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าโซเดียมเยอะใช่ป่ะพอโซเดียมเยอะตัวนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ผมเลยนะ
อืม เนี่ย
ตัวนี้เลย
ตัวแอปเปิลนะ apple cider
อร่อยด้วยช่วยในการขับถ่ายได้ด้วยลดอาการบวมนะครับแล้วก็ขับโซเดียมได้และที่สำคัญช่วยการขับถ่ายด้วยนะไปลองได้แต่ทุกตัวดีเหมือนกันหมดถ้าขับถ่ายโดยตรงนี่สีม่วง
อืม
ปรับการกินคุมหิวได้บำรุงสมองได้ด้วยแล้วก็เพิ่มโปรตีนคือตัวนี้ฝากด้วยนะฮะสี่ตัวนี้เลือกเอาเลยคนชอบแบบไหนไปลองหาซื้อทานแบบนั้นนะครับกินเยอะกินได้แต่ต้องรักษาสุขภาพด้วยเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้แล้วกันนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมสั่งของกินมาให้ดูว่าเป็นไงผมสั่งกากเจียวกลับบ้านเลยนะแบบ กากเจียวเขาน่ากินมากนะครับอันนี้
4 ปีได้แล้วพี่
เปิด4 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ร้านตอนนี้คนเป็นไงครับเยอะไหมเยอะไหมตอนนี้เยอะเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหม
เยอะเยอะครับพี่เยอะ เยอะขึ้นครับ
ดูจากเทปนี้นะพอดูเสร็จแล้วอยากให้ลองมากินดูนะครับคือมาได้ทุกวันแต่หยุดทุกวันพุธ
จาก
11 โมง
ถึง 1 ทุ่ม
จนถึง 1 ทุ่มทุกวันอินทราวาสซอย 1 ตลาดนัดวัดประดู่
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปชิมที่เราสั่งก่อน นะ สุดฝีมือนะ
จ้ะ
จัดไปเราไปลุยกัน โอ้โหน่ากินนะ
สูตรของพ่อค้าเมื่อกี้เลยค่ะเจ้าของร้าน
จริงป่ะครับ เขาปกติเขาเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหรอครับ
ใช่ค่ะที่บ้านทำกินอยู่ประจำ
หรอ อ๋อหมายถึงว่าก่อนจะมาขายก็แบบ
ใช่ก็ทำกิน
ลองทำกินเองก่อนอันนี้คือสูตรของพ่อหนวดงอนเนี่ยนะอ๋อของพ่อหนวดงอน
กินหมูลอยด้วย
อ๋อนี่หมูลอยโอ้ยน่ากินนะมีหมูแบบหมูลอยแล้วก็มีแห้งมีอุ้ยน่ากินนะไหนขอลองชิมหน่อยสิ อร่อยนะ แต่การกินต้มยำมันต้องเผ็ดๆป่ะ มันหอมมะนาวอยู่แล้วนะครับรสชาติดีนะ
อุ้ย ใส่พริกนั้นเหรอ
ไม่รู้
นี่พริกเตี๋ยวเรือ
ก็ดีแล้วไงดีแล้วดีแล้วมันสีมันสวยไง
อ๋อจะได้หอมหอม มันจะเผ็ดอ่ะ
ไม่ได้เผ็ดดิกูใส่ผิด
ดำเลยอะตอนเนี้ยโอ้โห
ต้มยำกลายเป็น
น้ำตกเลย
แต่น่าจะเผ็ดป่ะ อ๋ออันนี้คือ <laughs> กลายเป็น คือสั่งผมใส่พริกผิดครับผมอ๋อมันต้องใส่พริกนี้แต่อันนี้แหละเขาบอกพริกนี้จะอร่อย
ใครบอก
หอมนะแต่มันเป็นพริกก๋วยเตี๋ยวเรือไปเลยกลิ่นมันจะแบบ แต่ก็อร่อยอ่ะ เย้ย อร่อย อันนี้เตี๋ยวเรือมาแล้วครับ เขามีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะแล้วก็เตี๋ยวต้มยำด้วยนะ ใหญ่มากใหญ่อยู่นะ โอ้ย นี่ครับ อร่อย นุ่มมากแล้วก็ ดีอ่ะ
ฮะ ขอ น้ำแดง2 ขวด น้ำแข็งแก้ว
ใส่พริกผิดเดียวสีเปลี่ยนเลยอ่ะ
แต่รสชาติอ่ะ
คือกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้ย
ผมขอโทษครับ ผมใส่ผิด หมูสะแบบสะใจมาก
แต่ทุกคนแบบเฮ้ย มันดี กระเด็นได้ไง
ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกสีเฉยๆสะใจดีนะอร่อยดีครับ โอ้ยจี๊ดจ๊าด โอ้อร่อยนะ อร่อย อร่อยมาก ไม่เดี๋ยวลองกินก๋วยเตี๋ยวเรือดูก่อนเพราะแห้งอ่ะมันไม่เป็นไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเขาน่ากินนะทำไปเล่นไปทางที่เขาเด่นเรื่องต้มยำนะแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือน่ากินนะ ขอชมนะก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อย อร่อยเลย ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยเนี่ยใส่กากหมูไป โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยแต่ต้มยำเขาอร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยแต่แบบหมายถึงก๋วยเตี๋ยวเรือเขาอร่อยอ่ะ โอ้โหอร่อยจริง อร่อยมาก คือรสชาติคือก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาอะไม่ต้องปรุงเลยนะผมว่าอร่อยเลย ทำเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยเลย เตี๋ยวเรือใส่กับ กากหมูอะโคตรอร่อยเลยเพราะก่อนมาผมเนี่ยบอกก่อนถ่ายเทปนี้นะครับผมซัดข้าวมาเยอะมากๆครับอ๋อนี่ก่อนถ่ายไม่เกี่ยวอ๋อนั่งกินอันนี้กากหมูที่เรากินก่อนถ่าย
ระหว่างรอก่อนถ่าย โอ้ตาย หมอคอเลสเตอรอลเข้าได้นะคะ ดูแลบ้าง
เตี๋ยวน้ำตกอร่อยมาก
รสชาติเขาเข้มข้นไหม
เข้มข้นก๋วยเตี๋ยวพี่ชอบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมากกว่าต้มยำ
จริงเหรอ
<laughs>
รู้แหละว่าชอบ แต่ถ้าขาหมูชอบกะเพรา คือเขาทำ
มาเรามาลองแห้งอันนี้ก็มีแบบเซียงจี้ด้วยนะครับมีมะนาวมาให้น่ากินนะหมูสับหมูแผ่นอันนี้ผมใส่ทุกอย่างมาบีบมะนาวนิดนึง น่ากินเชียวละครับ เนื้อ ตับครับผม อันนี้มีไส้อ่อนด้วยนะ ทำไส้ได้ดีนะเพราะว่า ล้างมาได้ดีไม่เหม็นคาวเลยแล้วก็นุ่ม บะหมี่เส้นก็เยอะนะครับมีเครื่องในมีตับมีไส้อ่อนมีเส้นจี้มีหมูแผ่นใหญ่ๆมีไข่หนึ่งซี่มีลูกชิ้นมีหมูชิ้นหมูสับ เยอะมากครับ
อันนี้คือจะ5 โมงแล้วคนเต็มร้าน
เนาะคนก็มาเรื่อยๆนะเข้ามาแบบเรื่อยๆนะแล้วร้านเขาต้องแบบโอเคเลยนะ
ตลอด
ลองแวะมานะผมอยากให้ลองแวะมาดู เรื่องจริงครับ ก็ดีนะทำได้ดีครับแต่พี่ไม่ชอบอยู่ดีอ่ะ ขนลุก <laughs> ตอนนี้กูเป็นคนไม่กินเดียวเลย ไม่ตับนี่ยังกินเดียว <laughs> ขนลุกยังขนลุก เขาเรียกว่ามันยังไม่ชินถ้ามันชินแล้วมันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็ ไข่ก่อน
กินไข่ตกก่อน ล้างปากด้วยไข่
ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ผมแค่ไม่กินอย่างเงี้ยมาได้เลยมาได้ทั้งวันอ่ะไม่หนามากแล้วก็ ไม่บางมาก แล้วก็นุ่มด้วยครับ
ขนลุกป่ะขนลุกป่ะตอนเนี้ย
สบาย แวะมาได้ของเขามีเยอะนะมีทั้งน้ำตกทั้งต้มยำน้ำใสเปล่าๆก็มีทั้งแห้งทั้งน้ำนะครับแล้วที่ผมลองกินมาทั้งเมนูต้มยำแล้วก็แห้งแล้วก็เป็นน้ำตกเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยครับอยากให้ทุกคนมาลองกินนะครับข้านิยมเตี๋ยวต้มยำมะนาวหรือก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย search แบบนี้ได้เลยนะครับร้านเขาจะอยู่ที่สาขาตลาดนัดวัดประดู่สาย1นะแวะมาได้เลยนะครับร้านเปิด 11 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มหยุดทุกวันพุธครับราคาก็โอเคด้วยนะครับแล้วมีของวงของหวานมีน้ำให้เลือกด้วยนะแวะมาได้ร้านนี้ครับของดีอยากให้ลองมากินใครอยู่แถวนี้ยังไม่เคยมากินลองแวะมาดูครับฝากด้วยฝากอะไรก็แชร์เทปนี้ด้วยนะครับ นี่ ฝากด้วยครับ คนก็ถามว่าทำไมพี่พีชกินน้อยโอ้โหก่อนหน้านี้นี่สนานมากยังไม่หยุดเลยโอเคเอาให้ดูนะเอาให้ดูว่าเป็นอย่างนี้